เป็น รีวิวห้องพักเนาะ รีวิวห้องพักของเราคืนที่ เอ่อ คืนที่หนึ่งถึงคืนที่ห้านะครับ เราจะนอนที่นี่ห้าคืนเนาะ ที่นี่ชื่อว่าโรงแรมเซ็นทรัลคอนติเนนทัลนะครับนี่ เข้ามาดูภายในห้องเขาก็จะมีอ่าโคมไฟเนาะ ครับมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีทีวีให้นะครับวันนี้เมื่อกี้เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้มีตู้เสื้อผ้าเนาะตู้เสื้อผ้ามีอะไรให้
ก็มีไม้แขวนเสื้อ
เสื้อผ้ามีไม้แขวนเสื้อ
มีหมอน
มีหมอนให้เนาะแล้วก็มาดูในห้องน้ำเนาะ อันนี้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำเนาะตรงนี้นี่มีฝักบัว มีอ่างล้างหน้า มีชักโครกอยู่ตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้เปิดได้หรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้ก็เปิดได้ เปิดจากห้องน้ำมา โอ้โห ก็จะเป็นวิว แบบนี้ครับ อือหือ วิวแบบนี้เลย อลังการแบบงานสร้างอันนี้คือวิวจากห้องน้ำภายในห้อง โอ้ มันเป็นห้องมุมไง ห้องมุมมันมีวิวสองฝั่งอะเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นฝั่งห้องนอนเนาะ ห้องนอนก็จะมีวิวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวอลังการ อือหือ นี่ มีโต๊ะ นั่งกินเบียร์ด้วย มีวิวแม่น้ำ อื้อหือ ภูเขา อื้อหือ สวยงามมาก โอเค